ครับ Ragnarok Tactics วันนี้เราจะมาสุ่ม กาชากันนะครับเป็นตู้ monster Alphocio นะผมอยากได้ Alphocio ตัวไหนนะ ชื่อมันออกเสียงว่า
Alphocio.
Alphocio
Alpho.
กิจกรรมเข้ามาใหม่ ได้บัตรมาเยอะ กิจกรรมนี้ก็ได้บัตรมาพอสมควรนะ ค่าเวลาแค่เวลาโอ้ ของฟรีดีกว่าไหมโห ตู้ปั๊บ อึ๊บ ชับ อึ๊บ เอ้ยโอ้โห SS 2ตัวแต่ไม่ออก monster ตู้เลยนะ monster ตู้อีกตัวหนึ่งมันคืออ๋อออกตู้ออกบอกมาออกมายา โอ้ยทำไมไม่ออก Alphocio ปั๊บปั๊บ ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ เทคนิคเมื่อกี้นะลองใหม่ดิ ปุ๊บ กดแต่ skip มอน1ตัวมอน2ตัว skip หมอไม่ได้ ฮึบ จึ๊บ skip 1 2 3 4 skip โอ้ย ไม่ได้อะไรเลย โอ้ยเงิน 28,000 กดดีไหมเนี่ยใช้ทองใช้ GP ดีไหมเนี่ย อ๋อ ก่อนนะมัน เมื่อกี้มีเหลืออยู่8ใบอารีนาก่อน ใช้กับอารีนาก่อน อารีนา1ใบ อะไรอีก1ใบนะอ๋อโดโจ พอไหมเนี่ยโอเคพออยู่ โอเค ได้อีกชุดหนึ่ง ค่าเวลาปั๊บ SP ปึ๊บ จับ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ย ได้อยู่ครั้งเดียวนะแต่ว่าได้สอง ได้ครั้งเดียวแต่ว่าได้2ตัว โอเค มาทำอะไรอ๋อ มันไม่มีกิจกรรมใช้ GP อ่ะ ลองอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้อ่ะใช้ GP ปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ่ะ หัวร้อนละหัวร้อนละพอละพอละ โอเคพอละ ไม่สำหรับ ID นี้หมดแล้วเดี๋ยวไป ID ใหม่กันครับ มาเรามาดูอีก ID หนึ่งกัน โอ้ ดูซิว่าจะได้ไหมเพราะ ID นี้มี100ใบพอดีเลย โอ้ ตู้ Alphocio หมดวันที่อะไรวะ30หมดวันที่30ฮะ ใกล้หมดละ มาดูว่าจะได้ไหม มาสัก3ตัวดิโอ้โห โอ้ย มีไหมอ่ะมีไหมอ่ะโหทำไมมันแบบ เงียบกริบ เงียบกริบโหมีอะไรดีเลย โอ้ย ฮับ ฮะ มอนสเตอร์ใหม่ SP ไม่ใช่ โอ้ เอา เอ้ยเด็ก โอ้ย ได้มาทั้งทีนะมอนไม่ใช่มอนตู้ด้วยนะ โอ้ย เฮ้ยโอ้โห2ตัวไม่ใช่มอนตู้ทั้ง2ตัวเลยอะไรวะเนี่ย โอ้วาเคลี่กับมิสเทส โห มา2ตัวแต่ไม่ใช่ Alphocio เอาบอนเชียว เอาบอนเชียว โอ้ มอนไข่ละ เอา มาไหม ไม่มี หัวร้อน 2ชุดสุดท้าย เมื่อกี้ได้เด็ก ได้เดรกได้ มิสเทส แล้วก็ วา โถเอ้ยมอนตู้ไม่ออกเอาเฮ้ยเดี๋ยวมากดอะไรวะเนี่ยกดตู้นี้ปะวะชิบหายละ เวรกรรมมิน่าล่ะ ออกมอนอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวค่อยกลับไปย้อนดูนะว่ากดผิดหรือเปล่าวะเนี่ยกดผิดตู้วะเนี่ยโอ้โหเซ็งเลย เอ้ย กดผิดตู้ฮะ เอาอย่างนี้ต้องแก้ตัวหน่อยนะ อ่ะ เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยกูกดผิดแล้ววะเนี่ยกูกดผิดตู้ไอ้ นี่แม่งเอ้ยชิบหายแล้วมึงไหลละมึงไหลละไอ้เหี้ย เวรกรรมละกู อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เด็กโอ้โหแม่งเด็ก2ตัววาเครี่1ตัวมิสเทส1ตัว ชิบหายแล้วกู อ๋อพอแล้วเว้ย เยอะเกินไปละ ไอ้เหี้ยไหล อ๋อ โอ้โหไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะวันนี้ EID หนึ่ง ได้อะไรวะ EID นึกได้มายาเนาะ มายากับอะไรวะนั่นแหละ ได้2ตัว โหรอบนี้ก็ อะไรวะมันออกยากอ่ะ ชิบหายละ ไหลละไหลละไหลละ โอ้ย หมดตัวแน่เลยอย่างนี้ เอ้ย เราไม่มีกิจกรรมใช้ GP ด้วยนะ เอ้ยพอละ ไป จบ โอ้โห กดผิดตู้ทำหัวร้อนเลยไป GP เหลือ 10,000 กดผิดนะเมื่อกี้จะกดเมื่อกี้นี้จะกด เมื่อกี้นี้จะกดตู้นะทำไมไปโดน GP ได้วะเนี่ย นะเลิกไม่ดีละพอละ สำหรับคลิปนี้ก็ แห้วแต่เพียงเท่านี้นะครับพอละ เงินจะหมดละ โห GP ใช้ไป เกือบเกลี้ยงนะหมดกระเป๋าโหหัวร้อนลุมๆเดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำราดหัวหน่อยนะหัวร้อนนะตอนนี้ ยังไงก็ ถ้าชอบความแห้วอย่างนี้ยังไงก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ